สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปทั้งหมดนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ บางทีสถานการณ์ของคนเราเนี่ยมันสามารถเจอได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ บางทีกวางเลยอาจจะไม่ได้แบบอ่านแล้วครอบคลุมทุกสถานการณ์จริงๆนะคะ เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์เข้ามานะคะว่ามันไม่ตรงเลยแม้แต่กระทั่ง เอ่อ สถานการณ์โดยรวมอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นจริงๆแล้วอะกวางอยากจะบอกว่ามันไม่ได้เป็น เอ่อ คุณอาจจะไม่ถูกจริตกับช่องของกวางก็ได้นะคะ คุณอาจจะไม่ถูกจริตกับ เอ่อ ไพ่สำรับใบสำรับนี้ก็ได้นะคะ อย่างเวลาคนมาดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ กวางจะต้อง เอ่อ ให้ ให้ทางคุณเนี่ยค่ะ เป็นคนเลือกนะว่าจะอยากได้สำรับไหนนะคะ บางครั้ง เอ่อ มันอ่านมาอาจจะแบบตอบแล้วค่อนข้างที่จะฉูดฉาดไปนิดนึง ตอบแล้วตรงไปนิดนึง กวางก็อาจจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน เอ่อ เป็นสำรับใหม่อย่างนี้ค่ะ ก็ได้เนาะ เพราะว่ากวางไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ หรือว่าโกหกได้ หรือว่ามุสาได้นะคะ เวลาไพ่มันออกมาแบบไหนกวางต้องอ่านแบบนั้นค่ะ กวางไม่สามารถจะอ่านได้แบบอื่นเลยนะคะ ไม่สามารถโกหกให้มันเป็นเรื่องที่ดีให้เข้าหูของคุณแบบนี้ค่ะ ดังนั้นนะ เห็นใจกวางนิดนึงนะคะ นะ ขอร้อง <laughs> อ่ะ เอ่อ ดังนั้นมันก็ไม่ครอบคลุมทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบก็ เอ่อ กดผ่านก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็ส่วนใครอยากจะใช้เป็นการตัดสินใจอะไรแบบนี้นะคะ กวางแนะนำให้ดูส่วนตัวค่ะ ไม่ว่าคุณอยากจะเปรียบเทียบ โอเค ใน D ใน B ใน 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 C ใน A อย่างเงี้ยค่ะ A B C เนี้ย คนไหนที่เข้ามาแล้วมัน work กว่า work กว่ากันนะคะ เออ อยากอันนั้นอยากให้ไปดูส่วนตัวเขาจะได้มีข้อมูลนะคะ แล้วก็สมาธิค่อนข้างแน่วแน่นะคะ ในเรื่องนั้นๆมากๆเลยนะคะ เออ แล้วก็มันสามารถตีกรอบ ตีกรอบสถานการณ์ ตีกรอบความหมายของไพ่เนี่ย ให้มันแคบลง ลงมาได้ แล้วก็ให้คุณนะคะ ที่เข้ามาดูดวงในเรื่องนี้ได้ตัดสินใจเองนะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าเกิดในเรื่องของการลงทุน การเงินที่ว่าจะเอาไปลงทุนอะไรอย่างนี้ดีไหม หรือว่า จะเหมาะกับอาชีพอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยอยากให้ไปดูในพื้นชะตามากๆเลยนะคะ อยากให้ดูส่วนส่วนตัวในพื้นชะตามากๆเลยนะคะ อ่ะ คุณจะดูกับกวางก็ได้ คุณจะดูกับคนอื่นก็ได้ แต่ดูหมอดูกับท่านไหนก็ได้ มันก็ก็ดีหมดอะค่ะนะคะเอ่อถ้าคุณจะถูกจริตกับกวางก็สามารถติดต่อกวางได้เลยนะคะเอ่อกวางใส่ข้อมูลเอาไว้ตรงตรง description box นะคะ สามารถกดแล้วก็แอดไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อนมาข้อมูลมันก็จะขึ้นมาให้หมดเลยค่ะอืมแล้วก็ถ้าถ้าไม่ถนัดก็จะมีตรงหน้าจอนะคะ แล้วก็จะเป็นมุมด้านขวามือเนี่ยแหละค่ะนะ ที่กวางเอ่อลงรายละเอียดเรื่องไลน์ไว้ก็แอดมาตามนั้นได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานก่อนเลยนะคะ พลังงานค่ะ เป็นไพ่ที่กวางได้มาใหม่เลยค่ะนะ เป็นไพ่ Oracle ของคนไทยเนี่ยแหละค่ะนะหน้าหลังไพ่เนี่ยสวยมากเลยนะนี่เห็นไหมเงาวิบวับเลยนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ยนะคะ รูปหัวใจแล้วก็รูปดอกกุหลาบนะคะ หัวใจแล้วก็ดอกกุหลาบ นั่นหมายถึงคนเราช่วงนี้นะคะ ส่วนใหญ่อะที่จะมีปัญหาไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกคะ มีปัญหาความรักนะ เรื่องความรักมันโลกแตกจริงๆเลยนะคะอ่ะเรามาดูพลังงานนะคะ พลังงานเขาว่าเขาเขียนว่าเผลอเลอนะคะ เผลอเลอ แล้วโอ้โห เขาวาดรูปมาได้ค่อนข้างที่จะเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันมากๆ สถานการณ์โควิดนะคะ ปัจจุบัน มีคนคนนึงนะคะกำลังแบบกำลังฉีดแอลกอฮอล์ใส่คนคนนี้นะคะ แล้วคนนี้ก็แบบตกใจนะว่าเฮ้ยจะมาใส่อะไรแบบฉีดอะไรใส่หน้า แล้วอันนี้มันคืออะไรนะคะ บางทีคุณอาจจะเดินเดินมาโดยที่ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้มองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเดินมาด้วยใจลอยๆอะค่ะ คิดไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยอะไรประมาณนี้ แล้วดันมีคนแบบเอออยากจะทำตามหน้าที่เหลือเกินอะไรประมาณนี้ก็เลยฉีดเข้าไปนะคะ โดยที่ไม่ได้ดูตาสีตาสาเลยว่าตัวคุณนั้นน่ะมองอะไรอยู่นะ เออ อันนี้มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ดังนั้นน่ะกวางจะพูดว่าในเรื่องเนี้ยคุณอาจจะต้องนะ บางทีอาจจะใจลอยเกินไปนะช่วงนี้ เออ ใจลอยเกินไป คิดนู่นคิดนี่ จนบางทีน่ะ ภัยมันใกล้มาถึงตัวแล้วอะภัยมันจะใกล้มาถึงตัวมันจะลนก้นอยู่แล้วนะคะ เออ เราก็ยังไม่ลุกอะไรประมาณนี้นะ ดังนั้นเราจะต้องมองรอบข้างให้เยอะๆค่ะนะ พยายามอ่านภาษากาย อ่านภาษากายคนนู้น อ่านภาษากายคนนี้ อ่านภาษากายคนนั้นนะคะ คนส่วนใหญ่นะ ที่จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนเลือดกรุ๊ปบีนะ <laughs> กวาง กวางจะเป็นนะ คุณพ่อกวางก็เป็นนะคะ นั่งแบบสามารถนั่งร้านอาหารคนเดียวได้ แล้วก็พยายามมองคนอื่นว่าแบบเขาทำอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำแบบว่าเขาออกเอ่อแกเจอร์อย่างนี้นะคะ หมายถึงอะไรหรืออะไรแบบนี้ พยายามศึกษาแบบข้อมูลพฤติกรรมของคนอะไรอย่างนี้ ดังนั้นตัวคุณค่ะ ต้องว่าต้องหวาด ไม่ใช่หวาดระวังสิ ต้องให้ระวังเฉยๆ ระวังข้างๆ รอบข้างนะคะ ภัยมันเกิดขึ้นมา มันอาจจะแบบโดยที่เราไม่คิดก็ได้นะคะ มันมันแค่เสี้ยววินาทีเองเนาะเขาถึงเรียกว่าอะไรนะอุบัติเหตุถูกไหมคะเออมันแค่เสี้ยววินาทีดังนั้นน่ะขับรถขับลาอะไรประมาณเนี้ยอย่าใจลอยนะคะอาจจะมีที่แบบเวลาคุณแบบขับเลยซอยบ้านตัวเองอะไรประมาณนี้หรือว่าที่นี้อ่ะมันเคยเป็นแบบถนนที่เราเคยไปทำงานอยู่แล้วทุกๆวันแต่วันนี้เราไม่ได้ไปทำงานเราจะขับไปที่อื่นก็ปรากฏโอ๊ยวกเข้าที่ทำงานเฉยเลยนะคะก็เลยต้องเสียเวลากับรถนู่นนี่นั่นไปอีกรถติดไปอีกอะไรแบบแบบนี้นะคะดังนั้นอย่าใจลอยค่ะอย่าเผลออย่าแบบเผลอมากเกินไปนะคะบางทีมันอาจจะมีคนที่แบบเขาตั้งใจที่จะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับคุณก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะค่อยมาเจาะจงในเรื่องของสถานการณ์ต่อไปเนาะอ่ะดังนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยค่ะมันก็เอ่อก็อย่าใจลอยใครทำงานโรงงานนะคะหรือว่าทำงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่มันเผลอไม่ได้หรอกค่ะนะมันเผลอไม่ได้นะเสี้ยวเวลานึงก็ไม่ได้นะคะ อ่ะแล้วมาในเรื่องของความรักค่ะความรักนะคะบางทีเราอันเนี้ยออกแนวแบบชะล่าใจ เออชะล่าใจบางทีเราแบบเราอาจจะมี <laughs> อาจจะมีนะอันนี้อาจจะมีนะอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นะคะอาจจะมีบางคนโขกสับอะไรอย่างเงี้ยกับแฟนพูดจาไม่ดีแต่คือรักแหละแต่ไม่แสดงออกนึกออกปะเออ รักรักรักมากในใจคือรักมากๆนะคะแต่ก็แบบพูดจาไม่ดีกับเขาไล่เขาไปบ้างอย่างงู้นอย่างงี้บ้างนะคะเออนะมันอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะมันไม่ได้เออ <laughs> มันไม่ได้เลยนะคะ เออมันอาจจะ พอเราทำอย่างเงี้ยบ่อยๆอ่ะ ไปเรื่อยๆอ่ะเผลอนะ พอจะทำอะไรทำอะไรก็เอาอีกละปากด่าไปอีกแล้วนะคะ เขาอะอาจจะไม่ได้อยากจะเผลออีกแล้วต่อไปแล้วนะเขาอยากจะแบบ อยากจะหนีแล้วนะ <laughs> ดังนั้นก็ต้องระวังนะอ่าระวังอันนี้วันนี้กวางพูดเรื่องพลังงานยาวๆนะคะใครแบบไม่อยากฟังนะคะข้ามไปดูสถานการณ์เลยก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันนะ ไพ่คนโสดค่ะมี King of Pentacles ค่ะแล้วก็เอ่อตามด้วย The World ค่ะแล้วก็เก้าเหรียญค่ะเก้าเหรียญแล้วก็ตามด้วยเอ่อเด็กถือ ดาเอ้ยเด็กถือเหรียญนะคะแล้วก็ตามด้วยเด็กถือไม้ค่ะ โอ้โห คนราศีตุลนะคะในช่วงนี้โอ้โหปังมากเลยนะจะทำอะไรคือมันปังชีวิตมันดีอยู่แล้วนะคะเออจับเงินก็เป็นเงินจับทองก็เป็นเป็นทองนะคะการงานนะก็ทำได้ดีนะคะขยันทำงานมากเป็นช่วงที่คุณมีไฟมีมีไฟมากๆนะคะมีแบบพยายามคิดมีไหวพริบมีพยายามคิดนู่นนี่หาช่องทางหาเงินด้านต่างๆอะไรแบบนี้มากมายแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบขยันสุดๆเลยอารมณ์ขยันมากๆนะคะเพื่อที่อยากจะมีชีวิตที่แบบ luxury หรือว่าอยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอืมกวางดูแล้วนะคะว่าตอนนี้ตัวคุณนั้นน่ะเอ่ออาจจะทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะหรืออาจจะต้องย้ายไปทำงานที่แบบถิ่น ฐานที่แบบเออไกลๆนะคะ อย่างแบบเออ headquarter ของบริษัทนั้นอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแบบนี้ก็ได้ค่ะ เลยต้องไปอยู่ที่ไกลๆนะคะ แล้วช่วงเนี้ยคุณเป็นช่วงที่ อาจจะโสดด้วยเนี่ย เออไม่ใช่อาจจะโสดสิกวางพูดผิด บอกว่าช่วงนี้คุณน่ะจะมีเสน่ห์ เสน่ห์แรงมากๆนะคะ ไพ่เก้าเหรียญคือไพ่เสน่ห์เสน่ห์เสน่ห์หมดเลยนะคะ มีความมีไฟเวลาคนที่ทำงานเก่งคนที่แบบเออมีกระตังมีอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีเสน่ห์นะ อันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นยูนิคมากๆเลยนะคะนะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณอยากจะลงทุนทำนู่นทำนี่ทำนั่น ดังนั้นมันอาจจะได้เจอคนเยอะ นะ เจอคนใหม่ๆอะไรมากมายนะคะ อาจจะเจอคนที่อายุอ่อนกว่าก็ได้นะคะ อ่อนกว่าคนนี้เขาอาจจะทำงานแบบเกี่ยวกับด้านทางต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือว่านะคะเกี่ยวกับด้านการเงินก็ได้นะคะ หรือว่าคนคนนี้นะอาจจะเป็นฝรั่งก็ได้นะคะไพ่ The World เนอะ The World The World ก็หมายถึงค่ะทั่วโลกค่ะนะจะเป็นเชื้อชาติอะไรก็ได้ทั่วโลกไม่จำเป็นต้องเป็นโซนยุโรปจะเป็นโซนเอเชียก็ได้จะเป็นโซนไหนก็ได้นะคะอ่ะแล้วก็มี King of Pentacles มาเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณนิดนึงก็ได้ มีทั้งอายุน้อยอายุเท่ากันนะคะแล้วอายุมากดังนั้นทุกช่วงอายุเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะไม่ต้องไปจำกัดไม่ต้องไปจำกัดตัวเองมากๆนะคะว่าฉันจะต้องแบบมีสเปคแบบนี้นะคะแล้วก็เออเดี๋ยวมาถามถามแม่หมออีกว่าถามถามกวางบอกว่าเออจะมีไหมอะไรอย่างเงี้ยพอกวางบอกต่างชาติมีเดี๋ยวมีต่างชาติเข้ามานะไม่เอาอ่ะไม่ชอบต่างชาติเลยอ่ะเออพอบอกว่าอายุด้านไหนอายุเท่าไหร่อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะอายุประมาณมากกว่าคุณนิดนึงนะคะไม่เอาไม่ชอบเลยอ่ะขอเด็กกว่านี้ได้ไหมอ่ะ อืม <laughs> บางครั้งเนี่ยที่คุณโสดเนี่ยเพราะว่าคุณเลือกเยอะหรือเปล่านะคะ เออเปิดใจเข้าไว้นะคะไม่ว่าใครเข้ามาเขาอาจจะมีดีก็ได้นะคะดังนั้นอย่าแบบเผลอไปนะคะอืมเราต้องศึกษาดูใจแบบเออเดินเออระเหยลอยชายไม่ได้นะคนอื่นเขาคาบไปกินนะคะอืมไม่ดีเลยนะคะอืมเราจะเสียดายเอาในตอนหลังนะ อ่ะว่าอย่างนั้นอย่างนี้กวางเนี่ยจะมาอ่านพลังงานเก่าด้วยแหละนะคะพลังงานเก่ามันมี The World ด้วยแหละ มันไม่ใช่ว่าพลังงานเก่าเขาจะกลับมานะแต่ตัวคุณน่ะพยายามทำงานทำนู่นทำนี่ทำนั่นพยายามสร้าง อะไรทุกอย่างให้กับตัวเองเนี่ยแต่ตัวเองก็ยังคงแบบ เอ่อยังคงนึกถึงเรื่องเก่าๆยังคง move on ไม่ได้เห็นไหมมันเป็นวงกลมถ้าคุณสังเกตนะคุณสังเกตไพ่ The World นะคะเห็นไหม มีใบมะกอกอยู่ตรงนี้นะคะคือคือเรายังคงวนเวียนอยู่ในเรื่องเก่าๆคิดในเรื่องเก่าๆคุณเลยอาจจะยังไม่ได้เปิดตัวทั้งๆที่ไม่ได้เปิดใจทั้งๆที่คุณเป็นคนที่โอเคตอนนี้มีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะ นะคะนะหรือว่าบางทีเอ่อตัวคุณนั้นมัวแต่ยุ่งอยู่กับเรื่องเดิมนะคะคิดถึงแต่คนเดิมๆเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถไปไหนได้นะดังนั้นเราเดี๋ยวเรามาดูไพ่ให้แบบคำแนะนำก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะ อ่า โอ้โห ต่างชาติยังไม่พอนะ ยังต่างศาสนาด้วยนะคุณ นะ อืม เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาเล่าเป็นเรื่องๆให้ฟังนะคะ เดี๋ยวกวางจะเล่าเป็นเรื่องๆให้ฟัง เรื่องแรกนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ต่างชาติต่างศาสนาก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ โอ้ยโหลดแอปเลยค่ะ โหลดแอปเลย <laughs> นะ ต่อมานะคะ ชีวิตของคุณนะ ถ้าคุณได้เจอใครคนนี้นะ มันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ มันเป็นเหมือนวาสนามันมาบรรจบกัน เป็นโชคชะตาที่เขาส่งมานะคะ เป็นพรหมลิขิตก็ว่าได้ อ่า อืม ประมาณนี้เลย แต่นะคะ ไอสิ่งที่คุณยังคงจมปักอยู่จะจมปักทำไมคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นความรักที่มันเป็นรักสามเศร้า มันเป็นความรักที่มันทำให้คุณเจ็บช้ำนะ ถ้ามันเป็นความรักที่มันไม่ได้มีอะไรดีเลย ที่ทำให้คุณยังคงร้องไห้เสียใจอยู่นะคะ น่าจะปล่อยมันไป แล้วก็ให้โอกาสนะคะ กับตัวเอง ให้โอกาสกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะนะคะ ที่จะให้คนอื่นเข้ามานะคะ ดังนั้นกวางขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ให้แบบสามารถได้เจอใครที่แบบว่ามัน มันเป็นคนที่ใช่ คนที่มาเติมเต็มในชีวิตคุณ มาสนับสนุนคุณในแบบในเรื่องต่างๆนะคะ อ่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับคนโสด เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่มีคิงถือดาบค่ะ มีสามถ้วยค่ะ เด็กถือไม้นะคะ หนึ่งไม้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหนึ่งถ้วยนะคะ เอ่อ ตรงนี้นะคะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถจะชัดเจนได้นะ อืม นานๆทีจะเจอนะคะ นานๆทีกวางจะได้อ่านไพ่ที่มันกำลังจะชัดเจนได้นะคะ เราอยากให้มันชัดเจนด้วยทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบซีเรียส ไม่ต้องเครียดกันนะคะ ในที่สุดเนอะ จากที่คุณแบบเออทำอะไรมาทุกๆอย่างนะคะ เออ แล้วในตอนนี้นะคะ มันก็ถึงเวลาที่มันจะชัดเจนแล้วนะคะ อืม แต่ แต่ แต่อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ กวางเลยบอกเลยนะคะ ว่าอย่าลืมอย่าเผลอตัวเผลอใจไปกับความรักครั้งนี้ให้มันมากนะ เพราะว่าเราก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างปาร์ตี้พอสมควรนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเข้าสังคมมากๆนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเจอใครมากมายหรืออะไรแบบนี้ เราแค่ระวังไว้ก็ได้ ไม่ต้องถึงขนาดระแวงเราตามไป แล้วก็แบบ หรือไม่ก็บล็อกเขาไม่ให้เขาไปไหนเลยหรืออะไรแบบนี้นะคะ เขาอะให้เชื่อใจเขาได้นะคะ ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเอ่อรักจริงนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นมีอารมณ์จริงๆอ่ะ คือแบบยังไงอ่ะ รักจริงโกรธจริง หึงจริง รักเดียวใจเดียวอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แต่ก็ว่าแหละนะคะ ว่าเราก็อาจอย่า อย่าเผลอมากเกินไปนะ อย่าเผลอมากเกินไปกับการที่ อ๋อ เรารู้แล้วนิสัยเขาเป็นแบบนี้แหละนะคะ ว่าเออ เขาแบบไม่ ไม่มีหลอก เขาไม่มีหลอกอะไรอย่างเงี้ย เขาโพสต์รูปเราลงโซเชียลทุกวัน เขาไม่มีหลอกในเรื่องแบบนี้นะ บางทีมันเกิดขึ้นได้นะทุกคน อ่า แล้วก็นะ ช่วงนี้เห็นไหมมันมีไพ่หนึ่งไม้แล้วมีไพ่หนึ่งถ้วยด้วยนะคะ นั่นหมายถึงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเอ่อเป็นระยะเริ่มต้นต่างคนต่างก็มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ มีความรู้สึกรักนะคะ มีความรู้สึกฮอตนะคะ รู้สึกมันเป็นไพ่ของ sexual card นะคะ sexual card sexual card นะคะ คือแบบว่าเอออยู่ด้วยปุ๊บ spark ติดง่ายๆ อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ไพ่สามถ้วยคือไพ่ celebrate ไพ่ wedding ก็ได้นะคะ แต่ว่ากวางยังไม่ตีความไปถึง wedding นะคะ แต่ว่าให้ให้ให้รู้ไว้ว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งนะคะ ในระดับหนึ่ง ดังนั้นเราก็ต้องแบบว่าเออพยายามศึกษาดูใจกันไปเรื่อย เพราะว่าอันนี้มันยังเป็นไพ่ที่หนึ่งอยู่ เป็นเลขหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเลขหนึ่งอยู่อยู่เหมือนกัน ดังนั้นมันเป็นก้าวแรกอะค่ะ ก้าวแรกมันก็อาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ มันอาจจะต้องเดินไปก้าวสองก้าวสามเพื่อให้มันมั่นคงนะคะ อืม ดังนั้นมันค่อนข้างเปราะบาง อาจจะมีอะไรสิ่งยั่วยุอะไรเข้ามาอย่างเช่นแบบไปปาร์ตี้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไปแบบว่าเข้าสังคมเวลาต้องไปทำงานอะไรต่างต่าง ต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ต้องก็ต้องเออดูดูกันไปนะคะ ดูดูกันไป แต่ก็อย่าไปเพิ่งอินอะไรมากมาย ถ้าเกิดบอกว่าแค่เดือนเดียวแสดงว่าคุณก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่นะคะ แบบไม่เอานะแบบเดือนเดียวแล้วร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยอย่าพึ่งนะเธอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะ อืม อ่า มาดูคำแนะนำจ้า คำแนะนำนะคะ บางทีนะ กวางคิดว่านะ มันมีไพ่หกดาบด้วยนะคะ บางทีถ้าคุณมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาเนี่ย พยายามที่จะพากันฟันฝ่าไปนะ ไม่ใช่ทิ้งใครคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ <laughs> เธออยู่นี่ละกันเดี๋ยวฉันหนีไปก่อนอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ ถ้าในเมื่อคุณคิดว่าคนคนนี้มันโอเคแล้วนะคะ คนคนนี้น่าจะโอเคกับเราแล้ว ก็ต้องพา พาผ่านกันไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบชีวิตคุณนะคะ นะ มันไม่ได้ แน่นอนมันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกไหม ดังนั้นความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ มันอาจจะมีอะไรบททดสอบมาให้เรามากมายก็ได้นะคะ อย่างเช่นไพ่ Tower ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาแบบปุบปับรับโชคเลย คุณอาจจะทะเลาะกันนะคะ หรือว่าแบบ มีโมโห เอ่อ แบบขึ้นเสียงอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันมีได้นะ แล้วมันเกิดขึ้นแบบ โอ้โห แป๊บเดียวเอง แล้วก็เกิดขึ้นเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ ช่วงเวลาอึดใจเราแบบว่าเราโมโหไปแล้ว เราพูดไปแล้ว นะ มันพูดคำพูดอะมัน คำพูดมันมีราคาต้องจ่ายนะคะ ดังนั้นน่ะ เออ บางทีเราพูดไปแบบที่มันไม่ดีมากๆอะ ราคามันก็แพงมากๆเลยนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะซื้อไม่ไหวนะ เออ ประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นนะ แล้วก็ยังคงมีไพ่บ่งบอกอยู่นะคะว่าเนี่ยให้คุณน่ะ ถ้าคนนี้ยังไม่ไม่โอเค บางทีอะคุณมีโอกาสในการช้อปปิ้งก่อนนะ เออ ในการแบบหาใครมากมายก็ได้ เพราะว่าตัวคุณนะอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีเสน่ห์มากๆ มีความรักให้กับทุกคนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly เป็น friend เป็นคนที่ friendly นะคะ มีแบบคนเข้าหาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะสำหรับ เอ่อ อันนี้จบแล้วสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเราไปต่อคนมีคู่กันค่ะ มาดูคนมีคู่นะคะ มีไพ่ Emperor ค่ะ The Fool ค่ะ The Lover ค่ะ Justice ค่ะ แล้วก็ตามด้วยสิบดาบค่ะ กวางคิดว่าก่อนหน้านี้นะ พวกคุณอาจจะเจออะไรที่มันค่อนข้างที่จะแบบ เจ็บปวดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อืม นะ มันมีไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ The Lover มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบต้องตัดสินใจหรืออะไรสักอย่างก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ อาจจะมีใครเข้ามาอีกหนึ่งคนก็ได้เข้ามาแทรกความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็ทำให้นะ แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าเขาตัวเขาว่าเป็นยังไง คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่เป็นคนต่างชาติก็ได้ ต่างภาษาก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ แล้ว เอ่อ พอคุณรู้ว่าเขาอะไปมีแบบมีใครไปคุยกับใครอย่างเงี้ย บางทีคุณก็อาจจะแบบ อืม เออ รู้สึกตอนเนี้ยมันจะต้อง ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ มันอาจจะรู้สึกแบบเฮิร์ตมากๆ จากเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยไว้ใจเขามากๆ คือเผลอไง คือเราเผลอว่าโอเค คนเนี้ยเขาไม่มีใครหรอก เขาไม่ เขาไม่ ไม่ทำเราเสียใจหรอก แต่สุดท้ายพอเขาทำมาเสีย พอทำคุณเสียใจทำให้คุณเนี่ยเฮิร์ตนะคะ มันไม่ใช่แบบหนึ่งดาบสองดาบสามดาบนะ นี่มันคือแบบสิบดาบนะคะ คือเกือบตายไปเลยนะ คือปักคือเต็มหลังไปเลยนะ อืม ตอนนี้คุณแบบเหมือนปางตายเลยค่ะ ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเจ็บจี๊ดอยู่เหมือนกัน พอมันเจ็บจี๊ดอยู่อย่างนี้แล้วนะคะ คุณอาจจะรู้สึก เริ่มคิดแล้วว่าจะทำยังไงต่อดีนะคะ มีไพ่ justice ขึ้นมา justice คือการแบบเลือกค่ะนะ จะเลือกอะไรดีนะคะ มีไพ่มีตาช่างมีสองอย่าง จะเลือกอะไรดี ก็ต้องเลือกสิ่งที่อะไร สิ่งที่ยุติธรรมที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ นะ ระหว่างที่คุณจะแบบปลดปล่อยตัวเองให้ตัวเองเป็นโสด นะ หรือว่าคุณยังคงแบบยังคงจมอยู่กับเขา ยังคงอยู่กับเขาอยู่ แต่ก็มีแบบสลักหลังอยู่ มีความเจ็บอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาอีกเมื่อไหร่ อืม อันนี้ก็คือเป็น choice ที่คุณต้องเลือกนะคะ เป็น choice ที่คุณต้องเลือกเลยนะ แต่ไพ่ justice มามันค่อนข้างแนะนำอยู่แล้วว่า ว่า ให้แบบให้ระวัง หรือแบบให้เลือกให้เลือกในสิ่งสิ่งที่มันแฟร์ที่สุดสิ่งที่มันแบบว่าคุณคิดว่าอันเนี้ยมันดีที่สุดสำหรับคุณแล้วนะคะ ไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับใครนะ ต้องดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ ไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับเขานะ เราจะไปเราต้องเราต้องเอาตัวเองไว้ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เราก็เจ็บช้ำมากๆแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันค่ะ ว่าเขาแนะนำว่าอะไรนะคะ นี่ค่ะ ไพ่ยังคงมาบอกอีกนะ ไพ่ยังคงมาบอกอยู่ค่ะว่ามีไพ่เอ่อควีนถือดาบนะคะ แล้วก็ Hierophant ค่ะ แล้วก็อัศวินถือไม้ค่ะ ควีนถือดาบนะคะ คุณจำเป็นจะต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นควีนถือดาบ เหมือนจริงๆแล้วบางทีก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นแบบนี้มาก่อน พอเวลาคุณอยู่กับเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่แบบมีอำนาจมากๆนะคะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ support อะไรกับ support ในครอบครัวเลี้ยงดูครอบครัวอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตรงนี้มันสลับกันได้เนอะพอพอทำให้คุณอะรู้สึกลืมตัวตนนั้นไปนะคะ อาจจะบางคนเนอะอาจจะแบบว่าเออสามีเออบอกว่าไม่ต้องให้ไปทำงานแล้วให้คุณอยู่บ้านแบบนี้ค่ะเออดังนั้นการที่คุณได้แบบไปเก่งกาจข้างนอกบ้าน มีแบบต้องได้ตัดสินใจนู่นนี่เป็นหัวหน้าคนนู้นนี้อะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมาย มันอาจจะแบบไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วนะคะ พอไม่ทำแบบนั้นแล้วตัวตนนั้นมันหายไป ใช่ตัวตนนั้นหายไป คุณแบบ เผลอที่จะลืมมันไป นะคะอ่ะถึงเวลาเนี้ยในเมื่อ คุณเจ็บแล้วนะคะ คุณชักดาบมาซะหนึ่งดาบนะ เอามาเพื่อตัดความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะ ตัดสัมพันธ์หรือว่าตัดสัมพันธ์อะไรก็ได้ที่มันรู้สึกเจ็บปวด ตัดความเจ็บปวดออกไปค่ะนะ คุณจำเป็นต้องขึ้นมา ยืนอยู่นั่งอยู่สตรองนะคะ ถ้าคุณมีลูกแล้วคุณจะต้องสตรองให้ลูกเห็นนะคะ มันจะต้องเป็นแบบนั้นแล้ว จะต้องแบบเด็ดขาดมากๆ แล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วบางทีอาจจะต้องออกไปเผชิญข้างนอกบ้างบ้าง มีไพ่ Hierophant ขึ้นมา ไพ่ Hierophant ก็ยังคงมาบอกนะว่า ให้ปลงให้ปลงนะคะ ในบางเรื่อง บางเรื่องมันแก้ไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ บางทีเราจะต้องปลงมันซะ อืม หรือว่าสิ่งที่ที่มันออกมาเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้นนะ เลือกให้เลือกสิ่งที่ถูกต้องนะคะ สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ดีที่สุดละกัน อย่าให้อะไรที่มันแบบนี้มันผิดแปลกไปเลยนะคะอ่ะกวางเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนมีคู่นะ ค่อนข้างเจ็บทีเดียวนะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณอยากจะรู้จริงๆนะคะ เรื่องของคุณเป็นยังไง คุณสามารถดูส่วนตัวได้ค่ะอ่ะ กวางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กวางด้วยนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงฟรีนะคะ ก็สามารถเอ่อ ติดต่อเอ่อแอด TikTok มาได้นะคะ ใครอยากได้แผ่นทองนะคะ ท่านแชร์กงหมิว แล้วก็เทพเจ้าโชคลาภไฉสิงเอี๊ยะนะคะ ตอนนี้กวางลดราคาเหลือร้อยหนึ่งนะคะ เพราะว่ากวางจะไม่เอามาแล้วนะคะ เอามาแบบตอนนี้เป็นล็อตสุดท้าย ใครอยากได้ก็สามารถไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้กวางไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ